สวัสดีค่ะชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือน พฤษภาคมปี 2567 นี้นะคะ มาดูกันเลยว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรนะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะอู้คุณไพ่ The Tower นะคะ Tower มาเลย จบกันไปแล้วหรือเปล่า คุณ เหมือนคุณเจอกับคนที่แบบเขากักเราอะเขากักเราไว้อะ หรือเขาไม่ให้ความชัดเจนกับเรา นะคะ แล้วมีการจบกันไปแล้วอย่างกระทันหันนะคะ มีคนที่แบบใช้อารมณ์นะคะ อาจจะทะเลาะกันหรือ ถ้าไม่ทะเลาะก็คือจบกันแล้วอะจบกันมาแบบกระทันหันโดยที่ไม่ได้คาดคิดเนาะ นะตัวคุณในเวลานี้นกมองว่า เป็นความรู้สึกที่ The Tower นี่ยังไม่ได้รู้สึกดีเท่าไหร่นะคะขอขยายซิ โอเค คุณเหมือนกับคุณปล่อยวางแล้วนะคุณสงบมากขึ้นคุณใจเย็นมากขึ้นแล้วนะคะ หรือว่าคุณพร้อมที่จะให้อภัยเขาแล้วหรือเปล่านะคะ ประมาณนั้นนะในเวลานี้คุณกลับมาโฟกัสเรื่องการงานการเงินความมั่นคงแล้วคุณนิ่งมาก คุณนิ่งมากคุณมีจิตใจที่มั่นคงแล้วนะคะในเวลานี้นะ มาดูนะคะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะใครคนนั้นขึ้นไพ่9ดาบนะ The Empress คือจริงๆเขาก็ยังรักคุณนะคะคนคนนี้เขารักคุณนะ ยังมีคุณอยู่ในใจนะแต่ว่าเนี่ยอาจจะมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่นะคะไม่ยอมกัน เขากังวลเกี่ยวกับคุณนะคะ ราศีมีนจริงๆคุณยังเป็น คนที่อยู่ในใจเขานะ เขากังวลเกี่ยวกับคุณนะแล้ว ยังรักคุณนะแต่มีความไม่ยอมกันเกิดขึ้นนะคะก็คือ ตัวคุณเองก็เป็น Emperor แล้วก็ขึ้น5ดาบนะคะ เขาคิดมากนะ คุณอาจจะคิดว่าเนี่ย เราไม่ได้ผิดถ้าเขาผิดก็ให้เขามาขอโทษขออภัยขอโอกาสจากเราเองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มาดูซิว่า แล้ว ความรักของคุณ เขาจะทำยังไงก่อนนะคะ คนคนนี้นะเขาจะทำยังไงคะ คุณไพ่หกถ้วยอ่ะเขาคิดถึงคุณนะ นกมองว่า เขาจะกลับมานะคะ คุณจะได้กลับมาเป็น คู่รักของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยจริงๆมีพลังงานของเนื้อคู่ขึ้นมานะ มีความเป็นไปได้ว่าคุณกลับมาเนี่ยอาจจะด้วย พลังงานของเนื้อคู่นะคะ ที่ยังรักกันอยู่ เขาจะกลับเข้ามา ง้อคุณนะคะ เพราะว่าเขารักคุณคิดถึงคุณนะเห็นไหมคือแบบต่อให้โกรธต่อให้แบบอีโก้สูงไม่พอใจอะไรอะ คุณก็ยังเป็น The Empress ของเขาอยู่เสมอนะคะ นกมองว่าเขาจะกลับมาง้อคุณแหละนะคะ บางคนมีเรื่องของคำพูดนะคะ ที่แบบ อุ๊ยพูดกันแล้วมันอาจจะแรงหรือคำพูดของอีกฝ่ายหนึ่งทำร้ายจิตใจนะคะ ก็เป็นไปได้นะ มีพฤษภมีราศีมีน ชาวราศีเมษนะคะ คนวันอังคาร ชาวธาตุน้ำนะคะ คนทางไกลชาวต่างชาติได้นะ มาดูหน่อยว่าแนวโน้มเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มตัดกันยังไม่ขาดจริงๆนะคะ บางท่านบางคนเคยเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เคยแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนเคยวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ แล้วก็ สำหรับบางคนมีความรู้สึกผูกพันกันมากๆนะ มีความแบบตัดกันไม่ขาดนะ แนวโน้มนะคะ นกมองว่า คนคนนี้ถ้ามีตัวตนที่แบบ เจ้าชู้นะคะ หรือ มีความเป็นคนที่ลันลาเจ้าเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย เขาน่าจะแบบแก้ไขนะคะ ตัดปัญหาแก้ปัญหา ให้กับคุณนะคะนะ เนี่ยบางคนไปเจอกับคนที่ดูเจ้าเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไพ่หนึ่งดาบนกมองว่า คนคนนี้จะแก้ไขนะคะ จะแก้ไขจะจัดการสิ่งที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ เพื่อที่จะได้ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ เขายังต้องการความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่สรุปก็คือได้กลับมานะคะ ได้กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วคนคนนี้เหมือนจะ แก้ไขตัวเอง แก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ทำให้เป็นปัญหาในความรักครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ได้เคลียร์ใจกันแหละนะคะ ขอดูว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณบ้างนะ ชาวราศีมีน Magician เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างเยอะนะคะ โอ้โหเป็นไพ่ใหญ่หมดเลยนะ ความรักครั้งนี้ยังได้กลับมานะคะนะ ไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่บอกว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะ การได้ไปต่อ เป็นความรักที่ คุณสามารถที่จะแบบควบคุมสถานการณ์ได้นะ แล้วก็ เหมือนกับเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะพลังงานไพ่ใบนี้ความรักครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะThe Fool เขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้นจะจริงจังกับคุณมากขึ้นอยู่แล้วนะคะ นะเนี่ยเขาจะรู้ผิดชอบชั่วดี เขาจะรู้ว่าสิ่งใดควรไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะก็มองว่าคุณกำลังจะพ้น จากสถานการณ์หรือปัญหาอุปสรรค ที่มีในความสัมพันธ์แล้วนะคะนะหลังจากนี้ก็คือ ความรักของคุณก็จะราบรื่นนั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะเดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดชาวราศีมีน เดี๋ยวขอจิบน้ำนิดนึงนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดนะคะโอ้คนโสดพลังงานของคุณเหมือนจะ ได้เจอเนื้อคู่นะได้เจอคนที่ คุณใฝ่ฝันคนในฝันคนที่คุณปรารถนานะคะอาจจะเป็นคนที่คุณเคยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะเหมือนคุณ จะได้เจอ คนโสด พลังงานเป็นคนเก่าซะงั้นนะคะ นกรู้สึกว่า ตัวคุณน่ะ จะมีคนที่คุณยังรักยังคิดถึงกลับมานะเพราะว่าไม่ได้โดดเด่นในพลังงานของคนใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นนกขออ่านเป็นพลังงานนี้เลยแล้วกันนะคะคนเก่าๆคนที่เคยผูกพันคนที่ยังรักยังคิดถึงตัดกันยังไม่ขาดยังมีแรงดึงดูดต่อกันสูงเนี่ย เขาส่องคุณอยู่นะคะเขารอสถานการณ์อะไรบางอย่างเพื่อที่จะเข้าหาคุณหรือว่าคุณอาจจะรอเขาอยู่ก็ได้นะคะเนี่ยสำหรับใครที่รอคนเก่านะคะมีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้ รับการติดต่อสื่อสารจากเขานะคะคุณจะได้กลับมา พูดคุยกลับเข้ามาคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะติดต่อคุณมานะคะ มีพลังงานของการที่แบบเขาจะเข้าหาคุณเขาจะง้อคุณอะไรแบบนี้นะคะนะ คนโสด คนที่มีความแตกต่างกันคนที่เคยห่างหายกันไปมีประเด็นกันไปเขาจะกลับเข้ามานะคะคนคนนี้ เด็กกว่าคุณได้นะพลังงานชาวธาตุลมนะคะราศีสิงห์ชาวมังกร ขึ้นมาด้วยเขาจะกลับมางอคุณนะคะ เนี่ยคิดถึงแล้วก็ผูกพันนะคะ ขอดูความรู้สึกเขาหน่อยเขารู้สึกยังไงกับคุณอุ้ย The Empress คุณคือหนึ่งเดียวจริงๆนะคะที่เขารักแล้วก็ เขามองว่าคุณเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากที่สุดแล้วแหละนะคะหนึ่งดาบ เขาอยากกลับมา พิชิตใจคุณชนะใจคุณนะคะแล้วก็อยากที่จะกลับมาชัดเจนกับคุณนะพลังงานไพ่10ถ้วยกับ ไพ่คู่ขึ้นมาอีกนะคะนกมองว่าเขาคงอยากที่จะจริงจังกับคุณอยากทำอะไรให้มันดู ชัดเจนมั่นคงนะคะหรือเป็นการที่ อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ7เหรียญนะคะเหมือนยังคิดที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเขาจะทำทุกอย่างแหละเพื่อที่จะ ได้รับโอกาสจากคุณนะคะคนคนนี้บอกเลย คิดจะทำอะไรแล้วทำสำเร็จด้วยนะ Justice การเคลียร์ใจการ ได้พูดได้คุยกันนะคะได้ปรับความเข้าใจนะ พลังงานชาวราศีตุลขึ้นมาขอดูไพ่สรุปเลยแล้วกันเนาะ พลังงานดีนะ The Sun คุณจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ7ถ้วยเด็กถือถ้วย เนี่ยคุณจะมีความรู้สึก คิดมากคุณไม่แน่ใจกับการกลับมาของเขานะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ เขาดูเหมือนไม่ชัดเจนกับเราหรือว่าเขาดูเจ้าชู้ก็ได้นะบุคลิกเขาอะ เนี่ยชาวธาตุน้ำขึ้นมา ชาววันอาทิตย์นะคะ แต่คุณจะเห็นการทุ่มเทการพยายามของเขานะเนี่ยเขาจะทำแบบชัดเจนโปร่งใส นะ กลับมาครั้งนี้ชัดเจนแน่นอนนะแล้วก็เขาจะทำให้คุณรู้สึก มีความสุข เขาจะทำให้คุณอะ เป็นผู้โชคดีที่มีเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นข่าวดีให้กับคุณนะจริงๆอะ ในการกลับมาครั้งนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเหนื่อยแล้วก็พยายามมามากแล้ว แล้วทีเนี้ยการกลับมาของเขาทำให้คุณรู้สึก โอ้เป็นกังวลนะคิดมากอยู่เหมือนกันแต่คุณไม่ต้องหนักใจนะคะ เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้เป็นไพ่เดอะซันน่ะเขาเป็นข่าวดีของคุณอย่างแน่นอนนะไม่ เป็นข่าวดีของคุณอย่างแน่นอนแล้วนั่นหมายความว่าการกระทำนะคะ ผลลัพธ์อะไรอย่างเงี้ยก็จะออกมาดีเนาะเพราะว่าไพ่เดอะซันน่ะเป็นข่าวดีที่เขากลับมาแล้วตัวตนของเขานิสัยของเขาก็ต้องดีขึ้นอยู่แล้วนะคะนะ ขอดูว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ2เหรียญ1เหรียญ เขาจะกลับมาจริงๆนะคะ เขาจะกลับมาเขาจะเข้าหาคุณ1เหรียญการกลับมาเหมือนเป็นการ กลับมาที่เขาเห็นคุณค่าใน ความเป็นคุณเขาเห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้แล้วแล้วก็มีการ เหมือนได้คำตอบ ในความรักครั้งนี้แล้วนะคะคิดได้แล้วอะพลังงานไพ่ Hermit อะคิดได้แล้วแน่นอนนะคะนะในช่วงเวลาที่คุณและเขาห่างหายกันไปเหมือนเขาได้ไปคิดไปทบทวนนะคะเขาได้คำตอบแล้วเขาถึงกลับมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าเป็นการกลับมาที่ เขาอยากจะพัฒนาอยู่แล้วนะคะไพ่หนึ่งเหรียญนะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะวันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ